ยังไงวัยรุ่นนี่ก็ใน map 99 คืนนะครับใน map 99 คืนทุกคนดูนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเห็นว่ามันไม่มีอัปเดตใดๆเลยนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าในเกมเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าฮะนี่ครับนี่ก็ <laughs> ผมคิดถึงไอ้เทศกาลหิมะมากเลยทั้งเทศกาลหิมะแล้วก็ Thanksgiving นะทุกคนนะพอไม่มีแล้วมันก็จะรู้สึกเซ็งๆหน่อย ในอัปเดตนี้คือเขาก็เขียนเอาไว้ว่า หิมะได้ถูกหลอมละลายแล้วนั่นเองนะครับก็อย่างว่านะครับมันเลยช่วง คริสต์มาสแล้วนะครับนี่ก็หลังปีใหม่แล้วนะที่ผมอัดคลิปมันก็เลยแบบไม่มีเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ โล่งๆโล้นๆแบบนี้เลยนะครับนี่กลับมาสู่สภาพปกติครับ นี่เราก็ตัดต้นไม้ไปก่อนครับเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ หรือว่าจะไม่มีอะไรเลยจริงๆ แต่เท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับเกมนี้คือผมนี่ครั้งแรกของผมเลยนะที่ว่ามันแบบไม่มีอัปเดตใดๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะไม่มีอัปเดตจริงๆหรือเปล่าทีมงาน dev น่าจะไป ดูผู้ไป ชมเทศกาลปีใหม่กันอยู่หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าอาจจะใช่นะครับเพราะว่าปีใหม่เขาก็น่าจะหยุดกันทั่วโลกมั้งนะ ปีใหม่ไม่น่าจะหยุดแค่ประเทศไทยนะ dev ก็คงจะเหนื่อยแล้วโหแบบ เกมมันก็เกมมันคุณภาพอยู่นะ<laughs> dev ก็คงพักสมองบ้างอะไรอย่างงี้นะพัฒนาเกมนะครับ นี่แล้วก็แคมป์ไฟเลเวล3นะรอบๆกายรอบๆใจนี่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะทุกคนเป็น biome ภูเขาไฟครับโห นี่ผมไม่เจอ biome ภูเขาไฟนี่นานมากนะเกือบเดือนนะร่วมเดือนได้นะผมว่าน่าจะถึงนะ <laughs> คิดถึงบอสใน biome ภูเขาไฟนะครับ นี่ อ๋อฮะ ยังเหมือนเดิมนะครับนี่เดี๋ยวเราก็หลังๆในคลิปนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับก็คือตรวจสอบดูรอบๆนะครับแต่ว่าในตัวอัปเดตเนี่ยเขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรเพิ่มเติมนะนั่นแหละเขาแค่บอกว่าหิมะได้ถูกหลอมละลายแล้วนั่นเองครับหรือว่าถ้าเกิดว่าตีความหมายหนึ่งก็คือ เทศกาลหิมะมันได้จบลงแล้วแหละนี่เราได้หอกมาครับเปิดมา บัม และเป็นลูกโม่ฮะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะ <laughs> น่าจะเหมือนเดิม dev ก็คงจะแบบว่าแบบ อยากให้เราซึมซับบรรยากาศเก่าๆผมว่าน่าจะใช่นะ บรรยากาศที่คุ้นเคยครับมันก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละเนาะตอนนี้ผมเห็นแค่ biome ภูเขาไฟนะยังไม่รู้ว่าจะมีเทศกาลอะไรตกลงมาวันที่3หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเรามีหอกหนึ่งอันครับนี่เราไล่คิวกระต่ายไปก่อนชึบชึบชึบนี่ไงนี่ไงแต่ผมคิดถึงคริสต์มาสนะเทศกาลคริสต์มาสที่ว่าเขาจัดอะผมรู้สึกว่าเขาทำดีอะผมนึกถึงตอนที่ว่าผมขี่สเก็ตแล้วก็ไปช่วยเอลฟ์มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะผมรู้สึกว่าเกมมันแบบมันมีสีสันขึ้นเยอะอะพอมันมีเทศกาลคริสต์มาสนี่แต่ผมมองว่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีอัปเดตนะอาจจะเป็นอัปเดตใหญ่หรือเปล่าสัปดาห์นี้ไม่อัปเดตสัปดาห์หน้าอาจจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมแบบรวบสัปดาห์นี้ไปด้วยน่าจะใช่เฮ้ยผมไม่ได้สร้าง map นี่หว่าเดี๋ยวผมขอสร้าง map ก่อนก็แล้วกันนะนี่ครับกูแซกแรกไป15ช่องเรียบร้อยครับแล้วก็อัปเกรดโต๊ะ craft ไปสร้าง map ไป นี่ครับซื้อมาให้หมดเลยนี่เลยแล้วก็นี่ เราจะได้รู้ว่าเราแว้นไปที่ไหนแล้วบ้างนะฮะแต่นอกจากเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนี่ยผมก็นึกถึงอีกเทศกาลนึงนะเทศกาล Thanksgiving อ่ะ ที่ว่ามันจะมาก่อนคริสต์มาสอ่ะแต่ผมว่าเทศกาลขอบคุณพระเจ้าอ่ะ Thanksgiving อ่ะก็สนุกเหมือนกันนะพอๆกับคริสต์มาสเลยแต่แอบชอบคริสต์มาสมากกว่านะ แต่ก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ นี่เราอยู่ในถ้ำนะถ้ำนี่เขายังเอาอยู่นะไอ้ค้างคาวเนี่ย ปีศาจค้างคาวอ่ะ นี่ครับนี่แล้วก็ส่องไฟฉายไป ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิม มีไฟฉายครับนี่โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันเยอะจังอ่ะเฮ้ยเอา เดี๋ยว นี่ครับ เราได้ส่องสวายอะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอาวะล่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวผมแค่จะมาสำรวจนะเนี่ยเอา ทำ buff นี่ยังอยู่นะเราสามารถเลือก buff ได้นะถ้าเกิดว่าเราเคลียร์แต่ละชั้นไปนะครับ นี่ เราออกก่อน มันไม่ใช่โอ๊ยเอาโอ้โห โอ้โหอ้าวมาอีกทีนี่คือมืดซะแล้ว มืดซะแล้วเอ้ย หมาป่าอัลฟาว่ะเฮ้ย นี่ครับ นี่นะเราเก็บถ่านมา3 ดอกโอ้โหโอ้โห เอ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะเนี่ยเฮ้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 ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันจะล่อผมให้ดั้งไปเลยนะเนี่ยผมแค่จะมาสำรวจเฮ้ยดูมันสิ่งที่มันทำกับผมดิ แต่ก็บางคนที่ชอบไบโอมหิมะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปสำรวจไบโอมภูเขาไฟกันหน่อยดีกว่า นะคิดถึงแอบคิดถึง <laughs> เนี่ย ไบโอมภูเขาไฟของเราผมชอบนะส่วนตัวผมชอบไบโอมภูเขาไฟนะเพราะว่า เวลาอัญเชิญเราจะได้อาวุธมาไง ส่วนตัวก็ยิ่งอาวุธยิ่งดีมันก็ เล่นง่ายขึ้นอ่ะ มันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ข้างบนนะฮะ ในโบสถ์นะครับนี่เราก็กระโดดไป โห เฮ้ยผมคิดถูกคิดผิดไว้โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ลวก อุ้ยแต่มันนี้มันเยอะเกินอ่ะผมไปได้ปะ นี่ไงเราถือผ้าพันแผลรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเยอะจัดโอ้โห ทุกคนเกือบตายนี่เราเปิดกล่องแบบเนียนๆไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหลบนี่ครับเราได้เป็น ถุงลาวามานะนี่ครับนี่เรามีถุงอยู่ นี่ถุงมหัศจรรย์ของเราครับ นี่เนี่ยสังเวยชีวิต นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เราต้องกินให้แบบ อิ่มกายแล้วก็อิ่มใจนะฮะตอนนี้ไฟฉายเราหมดด้วยเรากลับก่อนโอ้นี่ฮะ The sky is on fire นะครับมีบางอย่างตกลงมาจากท้องฟ้านะครับก็เป็นอุกกาบาตนะฮะเป็นอุกกาบาตก็จะ มีพวกแร่แดงแร่ทองแล้วก็ แร่ออบซิเดียนเราสามารถจะเก็บแร่แล้วก็เราเอาไปคราฟตรงนี้ได้นะนี่ถ้าเกิดว่ามันเป็น The sky is on fire นะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะสุ่มนะ นี่ครับเป็นแร่นะไม่รู้ว่าเพื่อนๆนี่จะได้เป็นอะไรนะครับวันที่3อาจจะเป็น UFO หรือเปล่า ไหนดูซิมีผ้าพันแผลไหม มีให้เรา2อันนะครับแล้วก็เชื้อเพลิงโอเคเลิศเลิศเลิศ perfect perfect ไปกันต่อไปกันต่อกล่องทองกล่องแรกของเรา ขอเป็นขวานนะขอแค่ขวานก็พอแล้ว โอ้โห มันเอา strong axe มาให้เลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย จากขวานเก่าไป strong axe เลยนะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าข้ามชั้นข้ามเชิงกันเลยทีเดียวแบบไม่ไว้หน้าใคร บอกได้คำเดียวว่าสบายแล้วเราตอนนี้ แร่ดำของเราครับ นี่เราก็หยอดไป นี่ครับ นี่ได้เป็น แร่แบบแท่งนะ แร่แบบแท่ง แล้วก็ต้องเอาไปจุ่มน้ำด้วยครับ นี่ น้ำใกล้ๆเลยครับ นี่ เฉพาะแร่ดำครับ โอ้ยแต่ว่าปูก็เยอะเนี่ย ปูก็เยอะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันเยอะเกินนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมประมาทไม่ได้แล้วเนี่ย มีเปล่ามีเปล่า เราสอดส่องไง เราสอดส่อง แล้วปูสีดำแล้วมันมองยากยากนี่ เราต้องล่อมันมาเป็นพื้นที่สีเขียวนะ แบบนี้ฮะ นี่เนี่ยมันมีคนเนียนว่ะ เฮ้ยกระสุนผมหมด นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตีไป โอเคเรียบร้อยครับ ไหนดูซิ มีอะไรที่น่าคราฟบ้าง นี่ ผมต้องการแค่อย่างเดียวครับ Chest Obsidian นะครับ เป็นหีบ Obsidian ของเราปั๊บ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  ขาดแร่ดำ1ทอง3แดง2ทอง2แดง3ดำ1เอ้ยไม่ใช่ดิ โอ้โห มึนละผมมึนละ มึนเลย มึนเลย พยายามดูรอบๆนะครับ นี่ มันก็ไม่ได้เกิดไกลหรอก มันก็เกิดอยู่วนๆแค่นี้แหละ ไหนแร่สีดำเรา โอ้ยไม่มีเลยเหรอ ปะโถ แร่สีดำไม่มีเลยฮะ แร่ดำของเรามี3แร่นะในนี้ แต่เราทำได้กล่องเดียวอะดิ เพราะถ้าเกิดว่าทำ2กล่องอะมันต้องใช้ทั้งหมด6แร่ดำนะครับ โอ้โห เอ้ย แต่ว่า The Lamp นี่เปลี่ยนไปนะครับ The Lamp นี่ มีเป็น คริสต์มาสอยู่บนหัวนะฮะ เอ้ยผมนึกว่าเขาจะเอาออกแล้ว หรือว่าเขาลืมมาออก แปลกจังเนี่ยก็เลยเทศกาลคริสต์มาสไปแล้วนะครับ เอ๊ะ ไม่แน่ใจนะครับว่านักพัฒนานี่ยังไง หรือว่าตั้งใจหรือเปล่า นี่เดี๋ยวนี่ เรามีเป็นกระเป๋าโดเรมอนแบบนี้อยู่ครับทำให้ของสุกได้ฮะ นี่ ก็สะดวกเราไม่ต้องกลับไปฐานเลยนะ นี่ก็โยนมาแป๊บ นี่ครับโยนเสร็จแล้วก็จุ่มลาวาไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาก็จุ่มแล้วนี่ อ๋อ บักเมื่อกี้บัก นี่ แล้วก็จุ่มความ เย็นอีกทีนึง นี่ ร้อนเจอเย็นก็เหมือนขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบในวันคืนเล้าลานั่นแหละ เฮ้ยแร่ทองนี่หาไม่เจอเลยฮะ ไม่พบ อันนี้ผมคิดว่า อ๋อ เราสามารถจะขุดไอ้สีแดงๆได้นี่หว่า ปุ้ง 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 เรียบร้อยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดที่ฐานกันเลยดีกว่าน่า ส่วนตัวผมอยากเล่นเป็นอาวุธอ่ะ เราเปิดไปเลยไป เราเปิดไป แบม ได้เป็นค้อนฮะ นี่ครับ นี่ครับ เราไปลุยรังโจร stronghold เลยดีกว่า นี่ครับ ใช้ค้อนนะ นี่ทุบที่เดียว ทุบที่เดียวพอครับ นี่ครับ นี่แน่ นี่แน่ บุ้ม นี่ครับทุกคน นี่ก็เป็นอัปเดตใหม่นะครับ นี่ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่แล้วทุกคน